ก้าวแห่งอนาคต สนับสนุนโดย กลุ่มปตท กลุ่มปตท ได้จัดตั้งมูลนิธิเพื่อส่งเสริมและสร้างโอกาสทางการศึกษา ทั้งในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขึ้นสองมูลนิธิ คือมูลนิธิพลังแห่งการเรียนรู้ และมูลนิธิพลังสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศให้มั่นคงและยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจใหม่ ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาล ที่ต้องการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจจากการขับเคลื่อนประเทศด้วยภาคอุตสาหกรรม ไปสู่การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม
วัตถุประสงค์หลักนะครับมูลนิธิพลังแห่งการเรียนรู้ก็คงจะเป็นการสนับสนุนการศึกษาในด้านต่างๆนะครับเป็น center ในการที่จะประสานสนับสนุนในเรื่องของการ สานพลังประชารัฐเพื่อการศึกษานะครับคอยช่วยประสานงานจัดประชุมเชิญประชุมนะครับแล้วก็มอบหมายหน้าที่นะครับแล้วก็สนับสนุนในเรื่องงบประมาณ ให้กับ School Partner ของเราที่จะไปช่วยพัฒนาโรงเรียนนะครับนอกจากนั้นก็ดูแลโรงเรียนกำเนิดวิทย์ก็เป็นโรงเรียนที่เตรียมความพร้อมให้เยาวชนของไทยเนี่ยมี ความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีนะครับพร้อมที่จะเรียนในระดับอุดมศึกษาต่อไปนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นการสนับสนุนให้เยาวชนเนี่ยเกิดความรู้สึกรักในวิทยาศาสตร์นะครับเราก็มีโครงการ ชื่อว่า We Love Science Camp นะครับก็คือเพื่อส่งเสริม ความรู้ทางด้านของวิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาในเรื่องเทคโนโลยีครับอันนี้เป็นบทบาทของมูลนิธิพลังแห่งการเรียนรู้นะครับ อีกมูลนิธิหนึ่งคือมูลนิธิพลังสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับสิ่งที่ดำเนินการอย่างแรกก็คือสนับสนุนสถาบันวิจัยวิทยาสิริเมธีนะครับโดยการสนับสนุนให้ เยาวชนของไทยเนี่ยมีแรงบันดาลใจที่อยากจะเป็นนักวิจัยสร้างสรรค์ผลงานทางด้านการวิจัยทางด้านเทคโนโลยีทางด้านนวัตกรรมวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อเป็นพื้นฐานให้กับอุตสาหกรรมของไทยเนี่ยก้าวกระโดดเติบโตต่อไปเรื่อยๆจากเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้นะครับนอกจากนั้นนะครับก็คงจะสนับสนุนโครงการ Youth Green Innovation Awards นะครับก็คือให้เยาวชนทั่วประเทศเช่นกันนะครับส่งโครงการเข้ามาประกวดนะครับเป็นโครงการที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่เกี่ยวพันกับเทคโนโลยีและ การเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
นับเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มปตท ที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการพัฒนาการศึกษาของชาติ ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญว่าในการพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนนั้น ไม่เพียงแต่ก้าวตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอให้ทัน แต่เราต้องก้าวล้ำไปข้างหน้า เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี มีความคิดสร้างสรรค์ และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้นในประเทศนั่นเองค่ะ สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน